พ่อดอน นี่ดูถ่ายวิดีโอนะ
อะไรนะ
ดูถ่ายวิดีโอ
เดี๋ยวกันสักเอา อะไร
ดูอดีวิดีโอนะ ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม สวัสดีครับผม นี่การทำพร้าวสองคนไม่รู้เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลย
ไม่เหนื่อยอะไร ร้อนแดดนี่
เออ ร้อนเฉยๆ
แดดมาเมื่อ
นี่มาเร็ว นี่พร้าว นี่มา นี่พร้าว เก๋ๆ มากเลย
ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม สวัสดีครับผม นี่การเธอทำพร้าว
เอา
นี่เลย ต่อไปมีน้ำ
เนี่ยกินเลย กินก่อน
นี่นะคะ เฮีย เฮีย
เหยื่อ ไอ้เหี้ย
เฮีย
เหยื่อ
เฮีย นี่นะคะ
ลูกคุดเลย เดี๋ยวจอนึงตรงนี้อันนี้ เอาไปเปลี่ยนดิไป
ไม่ไป ไป ไป เดี๋ยวเรามาถ่ายกันนะคะ มาถ่ายอีกรอบ
หออี หออีแล้วนี่
หออีหี ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม สวัสดีครับผม
ไม่ได้ได้หออี
เก่งไหม
ไม่ได้จริงเหรอพี่ เออ แล้วพี่ตรงไหน
ไม่ไหวแล้วดิ ขอบคุณค่ะ มาเฟกมา มาแล้วมา
เล่นทำงานมากไป ไปเฟกไป
มา มา มาเล่นมา
ไม่ ดูจะถ่าย
อุ้ย เอา
ออกกำลังกายจะได้เดินเร็วๆ มั้ง
เออ เอาเลยนะ ซัดเลย เออ เอาเลย เอาไปเลย เอาเลย
ปีน้องเหนื่อยเหมือนกันนะ
อยู่ในห้องเอง
มันเหนื่อยเหมือน
เหนื่อยไม่ไหว
พี่ยายน้อง เอ้ย อย่าเท อย่าเท นั่นนะ นั่นนะ หนึ่ง สอง สี่ สวัสดีค่ะ อุ้ย อุ้ย กินไหม แม่นว่านะ เอาไหม
ไม่กิน
นี่กินกันนี่
ไม่กิน
กินไหม แม่นี่กินไหม
ไม่กิน อย่าบังรู้เลย รู้ใต้
เล่นเปิดเพลงเต้นกันอีกเอโรบิกกันวะ
ไม่เอาอ่ะรู้จะถ่ายพอ
ไป
ซับเพอแล้วก็กินเพอ
เอาลิ้นหัดอยู่เลยเหรอ มาเล่น เอาเนี่ยนี่ เอา เดี๋ยวด้วยร่านี่พอได้
ได้แล้วพอดอนน่ะกินทั้งเปลือก
น้ำ
นี่ไม่ทาน
เห็นมาได้มาเร็ว พูดเงี้ยนี่
นี่นะคะ การสับขาว
เอามาเร็ว พูดใจ ใจคม
โอ้โห
หมดแล้วหมดแล้ว ทำไมเนาะพูดได้
แม่ก็
ชีวิตลำเค็ญ ดิ อันนี้ไล่อะไรเลยมากินเลย
อร่อย
เอาเลยไหม
ไม่เอา
เอาไหม มีอะไรเอ็นขึ้นมันคนทำงานนะกัน
เฮ้ย
เนาะ
เห็นขึ้น
นี่
พูดให้เห็นขึ้นเลย หันไปอีกว่า
หาเท้า
เดี๋ยวนะ
หาเท้านี่
เออขึ้นได้ครั้งนี้ ได้แล้ว
ทำด้วยกัน
ถ่ายบอรันทำพาว
มาเลย
ที่เก่งกันกว่านี้วะ
ดันโอ้
ถึงไอ้นู่น ว่า ขอปากเอง ยิงกี่นาทีเดียวลูกพอกันนะ